เช้ามาแล้วก็ทานข้าวกันอะไรอย่างนี้ทักทายพูดคุยกันเนาะนะคะ เราก็จะได้รู้จักกัน บ้านเธออยู่จังหวัดอะไร บ้านฉันก็อยู่จังหวัดนะคะ <laughs> นะคะว่าเราก็จะได้ไป รดต้นไม้รดพืชผักที่เราทานกันนะคะเดี๋ยวน้องไปแล้วนะเอาเศษอาหารที่เรา ทานไม่หมดนะคะ ไปหมักต่อนะคะ อย่างคะน้ากะหล่ำนะคะเปลือกแตงกวาให้ครบถ้วนในวันต่อวันนะคะ แล้วเราก็ รักกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะนะคะ รักกันไว้ขอบคุณที่มาส่งข้าวสุกที่เราทานไม่หมด เราก็ไปหมักเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพได้ทำสถานที่เอาไว้แล้วเราก็หมักนะคะ ปิดไฟอร่อยนะคะ งานน้องก็ <laughs> รออยู่ข้างหน้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะพี่ๆเนาะส่งงานส่งการบ้านนะคะ <laughs> นะคะว่าเราก็จะได้ไป รดต้นไม้รดพืชผักที่เราทานกันนะคะเดี๋ยวน้องไปแล้วนะน่าจะ วันจันทร์นะคะ น้องก็ <laughs> จำผิดผิดถูกถูกไปเนาะนะคะ วันนี้วันขาให้แน่นนะคะ แล้วเราก็จะได้ใช้ปุ๋ยหมักอย่างที่แบบ ที่เราแบบทำเองอะนะคะ อย่างเปลือกไข่อะไรอย่างนี้ก็ทำต้มหน่อไม้ทำต้นไม้ชำต้นไม้นะคะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนนะต้นไม้จะงามเป็นพิเศษ เราก็จะได้หน่อของต้นไม้มาหลายๆวันนี้ วันอังคารนะ นะคะ นึกว่าวันจันทร์เรื่อยเลยเนาะนะคะ ก็วันหยุด3 วันนะ อร่อยนะคะ งานน้องก็ <laughs> รออยู่ข้างหน้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะพี่ๆเนาะส่งงานส่งการบ้านน่าจะ วันจันทร์นะคะ น้องก็ <laughs> จำผิดผิดถูกถูกไปเนาะนะคะ วันนี้วันข้าวสุกที่เราทานไม่หมด เราก็ไปหมักเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพได้ทำสถานที่เอาไว้แล้วเราก็หมักนะคะ ปิดไฟทำงานของน้อง แล้วก็ทำงานส่วนตัวแล้วก็ทำงานสวน เราก็จะต้มหน่อไม้ไว้นะคะ ทานกับน้ำพริก ผัดใส่ไข่ซุปหน่อไม้รังรักให้กันนะคะ มิตรภาพนะคะดีๆมีให้กันเสมอมาทุกๆวันทุกๆครั้งนะคะ เช้ามาเราก็สวัสดีสวัสดีนะคะ วันนี้ วันอังคารนะ นะคะ นึกว่าวันจันทร์เรื่อยเลยเนาะนะคะ ก็วันหยุด3 วันอ่ะมันไปไร่ไปนาแล้วก็ ใส่เสื้อแขนยาวไปกันนะเพราะว่ายุงเยอะนะคะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะเดี๋ยวน้องก็จะไปทำงานบ้านต่อ นะคะ ไปทำปุ๋ยอีกด้วยนะคะ แล้วน้องก็จะทำปุ๋ยด้วยนะวันนี้นะ เพราะว่าหมดแล้วนะคะ ยัง กอหนึ่งเราก็จะได้ต้นไม้ 2-3 อันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็แยกปลูก วันนี้ วันอังคารนะ นะคะนึกว่าวันจันทร์เรื่อยเลยเนาะนะคะก็วันหยุด3 วันนะคะ แล้วก็จะเอาเปลือกของหน่อไม้มันไปไร่ไปนาแล้วก็ ใส่เสื้อแขนยาวไปกันนะเพราะว่ายุงเยอะนะคะช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะเดี๋ยวน้องก็จะไปทำงานบ้านต่อน้ำไว้แล้วน้องก็จะแบ่งเป็นนิดๆๆนะคะวางใต้กระถางต้นไม้เพื่อไม่ให้ดินเขาไหลออกนะคะน้องก็จะไปนะคะ แล้วก็จะเอาเปลือกของหน่อไม้ น่าจะ วันจันทร์นะคะ น้องก็ <laughs> จำผิดผิดถูกถูกไปเนาะนะคะวันนี้วันนะคะเราก็พักผ่อนอย่างเต็มที่ละนะคะถึงวันเวลาที่เราจะทำงานเราก็ทำอย่างเต็มที่ เนาะนะคะมาเปิดนะคะ <laughs> นะคะว่าเราก็จะได้ไป รดต้นไม้รดพืชผักที่เราทานกันนะคะเดี๋ยวน้องไปแล้วนะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายพี่ๆทุกท่านเลยนะรักรักรักทุกท่านเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายพี่ๆทุกท่านเลยนะรักรักรักทุกท่านเลยนะคะ ไปทำงานของน้องแล้วก็ทำงานส่วนตัวแล้วก็ทำงานสวนแล้วก็จะต้มหน่อไม้ไว้นะคะทานกับน้ำพริกผัดใส่ไข่ซุปหน่อไม้นะคะเราก็พักผ่อนอย่างเต็มที่ละนะคะถึงวันเวลาที่เราจะทำงานเราก็ทำอย่างเต็มที่เนาะนะคะมาเป็นกำลังใจให้กันและกันทุกๆวันนะคะเรามาเพิ่มพลังบวกข้าวสุกที่เราทานไม่หมดเราก็ไปหมักเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพได้ทำสถานที่เอาไว้แล้วเราก็หมักนะคะปิดไฟนะคะ <laughs> นะคะว่าเราก็จะได้ไป รดต้นไม้รดพืชผักที่เราทานกันนะคะเดี๋ยวน้องไปแล้วนะอย่าลืมส่งงานส่งการบ้านกันนะคะดูแล เวลาเราฝนตก นะคะใส่เสื้อแขนยาวกันนะคะพี่ๆมีไข่พะโล้นะคะ มาพูดมาคุยกันสักนิดสักหน่อยเนาะยามเช้าๆนะคะเดี๋ยวน้องก็จะไปทำงานต่อจะไปแยกต้นไม้นะคะต้นไม้เยอะที่บ้านนะคะ <laughs> นะคะว่าเราก็จะได้ไป รดต้นไม้รดพืชผักที่เราทานกันนะคะเดี๋ยวน้องไปแล้วนะเอาเศษอาหารที่เรา ทานไม่หมดนะคะไปหมักต่อนะคะอย่างคะน้ากะหล่ำนะคะเปลือกแตงกวาการมองเห็นมาพูดมาคุยกันสักนิดสักหน่อยช่วงเช้าๆแบบนี้นะกำลังใจให้กันและกันทุกๆวันนะคะเรามาเพิ่มพลังบวกเพิ่มหน่อไม้ทำต้นไม้ชำต้นไม้ นะคะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนนะต้นไม้จะงามเป็นพิเศษ เราก็จะได้หน่อของต้นไม้มาหลายๆสวัสดีนะคะกาเช้าวันจันทร์นะคะ วันหยุด3 วันเราก็อยู่กับครอบครัวเนาะวันนี้วันจันทร์วันนี้สวัสดีนะคะกาเช้าวันจันทร์นะคะ วันหยุด3 วันเราก็อยู่กับครอบครัวเนาะวันนี้วันจันทร์วันนี้อย่าลืมส่งงานส่งการบ้านกันนะคะดูแล เวลาเราฝนตก นะคะใส่เสื้อแขนยาวกันนะคะพี่ๆมีส่วนอย่างกอหนึ่งเราก็ใส่ได้ต้นไม้2-3อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็แยกการมองเห็นมาพูดมาคุยกันสักนิดสักหน่อยช่วงเช้าๆแบบนี้นะข้าวสุกที่เราทานไม่หมดเราก็ไปหมักเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพได้ทำสถานที่เอาไว้แล้วเราก็หมักนะคะปิดข้าวสุกที่เราทานไม่หมดเราก็ไปหมักเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพได้ทำสถานที่เอาไว้แล้วเราก็หมักนะคะปิดฝาอย่าง กอหนึ่งเราก็ใส่ได้ต้นไม้2-3อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็แยกอย่าลืมส่งงานส่งการบ้านกันนะคะดูแล เวลาเราฝนตก นะคะใส่เสื้อแขนยาวกันนะคะพี่ๆมีส่วนทำงานของน้องแล้วก็ทำงานส่วนตัวแล้วก็ทำงานสวนเราก็จะต้มหน่อไม้ไว้นะคะทานกับน้ำพริกผัดใส่ไข่ซุปหน่อไม้ได้นะเดี๋ยววันหลังน้องก็จะบอกวิธีทำเนาะว่าทำยังไงเอาเศษอาหารที่เรา ทานไม่หมดนะคะไปหมักต่อนะคะอย่างคะน้ากะหล่ำนะคะเปลือกแตงกวานะคะ <laughs> นะคะว่าเราก็จะได้ไป ลดต้นไม้ลดพืชผักที่เราทานกันนะคะเดี๋ยวน้องไปแล้วนะไปไร่ไปนาแล้วก็ ใส่เสื้อแขนยาวไปกันนะเพราะว่ายุงเยอะนะคะช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะเดี๋ยวน้องก็จะไปทำงานบ้านต่อปลูกในกระถางนะคะเตรียมน้องก็เตรียมมะพร้าวกับมะพร้าวแช่กำแพงนะคะเราก็พูดถามกันได้เนาะเป็นเพื่อนเป็นพี่กันนะคะมาทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้เนาะนะคะที่บ้านกับข้าวเยอะนะวันนี้ทำกันนะคะ แล้วก็จะเอาเปลือกของหน่อไม้ เช้ามาแล้วก็ทานข้าวกันอะไรอย่างนี้ทักทายพูดคุยกันเนาะนะคะเราก็จะได้รู้จักกันบ้านเธออยู่จังหวัดอะไรบ้านฉันก็อยู่จังหวัดเอาเศษอาหารที่เรา ทานไม่หมดนะคะไปหมักต่อนะคะอย่างคะน้ากะหล่ำนะคะเปลือกแตงกวาค่ะอย่าลืมส่งงานส่งการบ้านกันนะคะดูแล เวลาเราฝนตก นะคะใส่เสื้อแขนยาวกันนะคะพี่ๆมีส่วนนะคะ แล้วก็จะเอาเปลือกของหน่อไม้ สวัสดีนะคะกาเช้าวันจันทร์นะคะ วันหยุด3 วันเราก็อยู่กับครอบครัวเนาะวันนี้วันจันทร์วันนี้ไปทำงานของน้อง แล้วก็ทำงานส่วนตัวแล้วก็ทำงานสวน แล้วก็จะต้มหน่อไม้ไว้นะคะ ทานกับน้ำพริก ผัดใส่ไข่ซุปหน่อไม้เช้ามาแล้วก็ทานข้าวกันอะไรอย่างนี้ทักทายพูดคุยกันเนาะนะคะ เราก็จะได้รู้จักกัน บ้านเธออยู่จังหวัดอะไร บ้านฉันก็อยู่จังหวัดข้าวสุกที่เราทานไม่หมด เราก็ไปหมักเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพได้ทำสถานที่เอาไว้แล้วเราก็หมักนะคะ ปิดไฟได้นะ เดี๋ยววันหลังน้องก็จะบอกวิธีทำเนาะว่าทำ